สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผม The Choke Review นะครับพบกันอีกแล้วครับ วันนี้นะครับ ไม่ได้มารีวิวเกมนะครับ แต่จะมา พูดถึง ระบบปฏิบัติการครับ ในโทรศัพท์ที่เห็นกันว่า Android และ iOS มันต่างกันอย่างไรครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำถาม ที่ว่าจะไปเล่นมือถือค่ายไหนดี ตอนนี้ก็มีระบบ 2 ระบบหลักๆนะครับ ที่แข่งขันกันระหว่าง Android และ iOS ครับผม จะถามว่าระบบไหนเป็นระบบที่ดีกว่ากันเนี่ยเป็นคำถามที่ตอบยากเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าหากจะพูดถึงจุดเด่นของแต่ละระบบแล้ว จะดูน่าฟังกว่านะครับ อีกทั้งยังสามารถวิเคราะห์ความต้องการ ของผู้ใช้งานจริงได้ครับผม เรื่องแรกเรามาดูเรื่องการจัดการเกี่ยวกับตัวเครื่องและระบบครับ ระบบ Android จะมีความเป็นอิสระค่อนข้างมาก เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งได้เลยครับ เชื่อมต่อภายนอกได้ง่าย และเสียบคอมที่ไหนก็ได้ถ่ายโอนข้อมูลง่ายเหมือนเสียบแฟลชไดรฟ์ ลงแอปจากภายนอกได้และยังสามารถปรับแต่งการตั้งค่าของเครื่องได้ครับผม เรามาดูในส่วนของฝั่ง iOS ครับผม จะเน้นความง่ายเป็นหลัก เพราะมีระบบมีความซับซ้อนน้อย มีบริการจากส่วนกลางเช่น iTunes Game Center และ iCloud ครับผม ทุกอย่างอยู่ใน5 Home Screen และง่ายต่อการจัดการ มีความเป็นหนึ่งเดียว ของระบบหรือบัญชีผู้ใช้เดียวก็สามารถใช้บริการได้แทบทั้งหมดนะครับ มาดูในส่วนของความแตกต่างด้านประสิทธิภาพครับ Android จะได้รับฉายาจอมพลัง ซึ่งสามารถปรับแต่งเครื่องให้แรงขึ้นโดยการลงแอปเสริมช่วย และยังทำงานกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีระบบการทำงานหลากหลายพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า Multitasking ครับผม ในส่วนของ iOS จะได้รับฉายาเทพแห่งความลื่นไหลและเสถียรครับ ทั้งนี้ไม่ได้ลื่นเฉพาะหน้า home screen เท่านั้น แต่เวลาใช้งานแอปต่างๆ ก็ลื่นไหลได้เช่นเดียวกันครับ แถมยังประหยัดพลังงานแม้จะเปิดแอปค้างไว้ และไม่ ว่าจะเปิดแอปไปสัก10หรือจะลงแอปไปสัก10หน้า ก็ไม่ได้ทำให้ iOS มีความ หน่วงขึ้นเลย จุดเด่นของตัวเครื่องทั้งสองนะครับ ในส่วนของฝั่ง Android เนี่ย โดดเด่นคือมีลูกเล่นเยอะสามารถปรับแต่งธีม และปรับแต่งได้อย่างไม่รู้จบ ปรับแต่งหน้าตาของเครื่องได้อย่างตามใจชอบ และเหมาะสำหรับ ขาแชทเพราะมีคีย์บอร์ดต่างๆ ให้เลือกมากมาย ในส่วนของ iOS โดดเด่นทั้งความบันเทิง มีแอปพลิเคชัน เกมให้เลือกมากมาย มีคุณภาพ สามารถใช้กับ iOS รุ่นใหม่ๆ ได้ทั้งหมดแม้จะเป็นแอปเก่าก็ตาม อีกทั้ง ยังสามารถ อีกทั้งยังสามารถมีแอปที่ช่วยเหลือด้านเอกสารงานตัดต่อหนังและด้านดนตรีได้อีกด้วย ความสามารถของแต่ระบบจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับ ทำงาน ได้เหมือนกันเพียงแต่สิ่งที่ยกมากล่าวนี้ ผู้ใช้งานอาจจะสัมผัสจริงๆ หรือ แต่ความ สามารถจริงๆของทั้งสองระบบนี้ไปได้อีกไกลหากคุณศึกษาเข้าไปในลึกกว่านี้อีก ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบไหน คุณชอบแบบไหนและคุณตอบโจทย์แบบไหนมากที่สุดนั่นเองครับผม อ่ะ เรามาในส่วนของที่ว่ามีกระแสสงสัยว่า Android เป็นระบบที่ช้าจริงหรือไม่ คำตอบที่พูดเลยคือ พูดได้ตรงๆว่า มันไม่จริงครับ คุณรู้จักมือถือตระกูล Nexus ไหมครับผม Nexus ไม่ใช่เป็นยี่ห้อ แต่ถามว่า Nexus มาจากไหน Nexus มาจาก Google Google ที่เราใช้ค้นหากันอยู่ทุกวันเนี่ยแหละครับ Google เป็นบริษัทที่ผลิต Android ครับผม ซึ่ง Android ก็จะมี หลายเวอร์ชันนะครับผม ก็เป็นบริษัทที่ผลิต Android นะครับ แล้วถามว่า คือมือถือ Nexus เนี่ย ตามจริง เนี่ย เขาไม่ได้ผลิตมา ให้คนเราใช้นะครับ ให้สำหรับพวก Developer นะครับ หรือพวกนักพัฒนา ซอฟต์แวร์ใช้นั่นเองครับ คือ <coughs> ต่อมาหลังๆเริ่มมีผู้คนให้ความสนใจกันมากขึ้น แล้วก็ได้ทำการ ปรับปรุงคือตัวเครื่อง ให้มี ประสิทธิภาพมากขึ้นครับ อ่ะ ก่อนอื่นเนี่ย เรามารู้จัก กับว่าถามว่าทำไมคนอื่นถึงเข้าใจว่า Android ถึงไม่ลื่น ถ้าคุณได้เล่นมือถือตระกูล Nexus เนี่ย ผมพูดได้เลยว่าลื่นครับ เพราะเป็น Pure Android หลายคนอาจจะถามว่า Pure Android คืออะไรล่ะ เดี๋ยว Pure Android คือ นี่ครับ Pure Android คือ การที่ เป็นซอฟต์แวร์จาก Nexus โดยตรง ไม่เคยได้รับการปรุงแต่ง หรือ ปรับแต่งจากค่ายไหนๆ ปัจจุบันมือถือที่ทำ Nexus ที่ผมรู้จักก็มีหัวเว่ย LG และ Motorola ครับผม อาจจะมีเวอร์ชันรุ่นอื่นนะครับ แต่ผมไม่รู้ อ่ะ ก่อนอื่นเลย ถามว่าทำไมคนอื่นถึงเข้าใจว่า Android ช้าก่อน ต้องมาโทษ พวกผู้ผลิตมือถือนะครับว่าเป็นยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ของ Google ผลิตออกมาแล้วทำ ROM มาไม่ดีครับผม ROM มาไม่ดีแล้วตัวเครื่องเกิดช้าตัวเครื่องเกิดหน่วง คนที่เขาใช้เนี่ย เขาจะไม่มองทางด้าน UI ครับ เขาจะมองว่า โอ้ Android เป็นระบบที่ช้า Android เป็นระบบที่ไม่ดี ตามจริงมันไม่ใช่ครับ Android เนี่ย ต้องใช้แบบ Nexus ครับ Nexus เป็น Pure Android ซึ่งไม่กินแรมไม่มาก และเป็นเวอร์ชันที่ลื่นไหล สเปคลื่นไหล ซอฟต์แวร์ลื่นไหล ทุกอย่างสมดุลกันหมด ลื่นไหลในแบบ Android ที่ควรจะเป็นครับ อ่ะ ก่อนอื่นเนี่ย เรามารู้กันก่อนเลยว่า Android มีมากี่เวอร์ชัน แล้วแต่ละเวอร์ชันต่างกันอย่างไรบ้าง Android มีมาทั้งหมดที่ผมเห็นก็คือมี 6 เวอร์ชันนะครับ หลักๆ แต่ละเวอร์ชันก็จะมีความสามารถและการพัฒนาต่างกันไปครับ มือถือรุ่นแรกที่ได้ใช้ Android เลยก็คือรุ่นนั้นก็คือ HTC รุ่น Dream ครับผม อ่ะ เรามารู้จักกันก่อนเลยดีกว่า Android ตัวแรกชื่อว่า Alpha ครับผม อ่ะ Android ตัวแรกชื่อว่า Alpha ตัวที่สองชื่ออะไรเนี่ย ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ เรามาดูตัวที่สามกันเลยดีกว่า ตัวที่สามชื่อ Cupcake นะครับ ตัวที่สี่ชื่อโดนัท ตัวที่ห้าชื่อ Eclair ครับผม ตัวที่หกชื่อ Froyo ครับผม ตัวที่เจ็ดชื่อ Gingerbread ครับผม ตัวที่แปดชื่อ Honeycomb ครับผม ตัวที่เก้าชื่อ Ice Cream Sandwich ครับผม ตัวที่10ชื่อว่า Jelly Bean ครับผม ตัวที่11ชื่อว่า KitKat ครับผม ตัวที่11ชื่อว่า Lollipop ครับผม และที่เราเพิ่งเปิดตัวออกมาได้เห็นก็คือ Android M หรือ Android 6.0 Marshmallow นั่นเอง อ่ะ แต่คือ อ่ะ คราวนี้เราก็ได้รู้จักว่า Android กับ iOS เป็นยังไงแล้วครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า Android แรมตั้ง2กิก 3กิก ทำไม Apple หรือ iPhone ของเราเนี่ย แรมแค่ 512 เมกหรือ 1 กิก ทำไมลื่นเหมือนกับมือถือ Android แรม 3 กิกถึง 4 กิก ก่อนอื่นเนี่ยต้องมาบอกเลยครับผมว่า พื้นฐานการเขียนแอปที่ไม่เหมือนกัน Android เป็นระบบเปิด ซึ่งข้อเสียก็คืออาจจะมีไวรัสเข้าได้ แต่ตัวเครื่องมีความยืดหยุ่นและสามารถแต่งเครื่องได้ไม่รู้จบตามที่เราต้องการ iOS เป็นระบบปิด ซึ่งแน่นอนครับ ไวรัสไม่สามารถเข้าได้ แต่ก็ข้อเสียก็คือเราต้องใช้ตามระบบเท่านั้น เราไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้มาก ก็ทั้งนี้ก็คือแล้วแต่คนที่จะเลือกนะครับผมว่าคุณชอบรุ่นไหนอ่ะ คุณชอบใช้งานแบบอะไร ถ้าคุณเลือกใช้งานแบบไหนก็แล้วแต่คุณครับ แล้วแต่ความชอบ อ่ะสำหรับวันนี้ครับ The Choke Review ขอบคุณมากครับ หรือถ้ามีคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม เดี๋ยว The Choke Review จะกลับมาตอบเองนะครับผม ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามชมคลิปและอย่าลืมกด Subscribe ตรงปุ่มข้างล่างด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ